เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame นะครับวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากแล้วนะครับรายการนี้เราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวแต่ก็จะขอบอกไว้ก่อนเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเราทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สามารถเอาไปอ้างอิงกับงานวิชาการอะไรได้เลยนะครับดูกันเพื่อความบันเทิงนะครับเอาละครับความบ้าที่เราเล่นวันนี้นะครับจากคุณ อาร์ ไอ พี นะครับบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากดวงจันทร์ใหญ่เท่าดวงอาทิตย์แฮชแท็กมันบ้ามากนะครับโอ้โหอันนี้ง่ายมากเลยนะผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอ่ะเราก็โฟกัสไปที่โลกนะครับแล้วก็ add ดวงจันทร์ลงมาระยะอาจจะ อ่าไม่ตรงนะครับแต่ว่าก็จะเอาแค่ใกล้เคียงที่สุดนะนี่ครับก็มีดวงจันทร์และดวงจันทร์ก็จะโคจรรอบโลกนะครับจากนั้นนะครับเราก็ไปก๊อปขนาดของดวงอาทิตย์มาขนาดก็เท่ากับหนึ่งดวงอาทิตย์นะครับอันนี้ไม่ต้องก๊อปเลยเราโฟกัสไปที่ดวงจันทร์นะครับจากนั้นนะครับเรากด stop ไว้นะครับแล้วก็ปรับเวลาถอยหลังนะครับมันจะช้าแล้วก็ปรับตัวนี้เป็นดวงอาทิตย์แล้วเราก็ใส่เลขหนึ่งเข้าไปนะครับหนึ่ง สอง สาม นี่ฮะตอนนี้ดวงจันทร์นะครับใหญ่เท่าดวงอาทิตย์สังเกตดิโลกนี่ก็จิ๋วหลิวไปเลยฮะแน่นอนว่าถ้าเกิดมันอยู่ระยะนี้ดวงจันทร์จะแบบว่าอ่ากลายเป็นแบบเต็มท้องฟ้าเลยเห็นดวงจันทร์ชัดมากๆนะครับเหมือนแบบดวงแบบเหมือนโลกเรากลายเป็นดวงจันทร์เองเลยนะครับมาดูกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราแบบย่อไปก่อนอ่าย่อเวลามาให้ช้าๆเพ่เอาละครับมาดูกันนะครับโหโลกเล็กมากโลกเล็กมากท่านผู้ชมโอ้โหท่านผู้ชมดวงจันทร์เกิดความร้อนนะครับเนื่องจากมันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานะฮะเกิดความร้อนขึ้นมาฮะตอนนี้เหมือนมันค่อยๆเล็กลงทีละนิดฮะท่านผู้ชมเหมือนมันค่อยๆเสียมวลแล้วเล็กลงนะท่านผู้ชมอ้าวแล้วก็ดวงจันทร์นะครับกลายเป็นกลายเป็น ดวงจันทร์ปกติเฉยเลยฮะงงมากเลยครับเหมือนมันเสียมวลนะครับงั้นผมจะทำให้มันอย่างนี้ฮะดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็ปรับเป็นหนึ่ง สองอันเลย ทั้งอันนี้อันนี้มวลอุ้ยท่านผู้ชมผมปรับมวลปั๊บกลายเป็นดวงอาทิตย์เลยอ่ะท่านผู้ชมครับ โลกโลกหายไปแล้วโลกโดนดวงอาทิตย์กินไปแล้วอย่างรวดเร็วอ๋อท่านผู้ชมถ้าเกิดเราปรับมวลมันเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นดวงอาทิตย์ทันทีเลยดวงจันทร์อะเราปรับมวลเป็นดวงอาทิตย์นะครับไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดเรามวลนะครับทั้งมวลขนาดเท่าดวงจันทร์เนี่ยก็จะกลายเป็นดวงอาทิตย์อีกหนึ่งดวงฮะแล้วก็จะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดเลยฮะแล้วระบบสุริยะก็กลายเป็นระบบสุริยะที่มีดวงอาทิตย์สองดวงแล้ววันก็จะตุปัดตุเป๋เกิดการอวสานของ ดวงดาวต่างๆพุ่งออกนอกอวกาศไปเลยวูกลายเป็นดวงอาทิตย์คู่ที่หมุนควงกันเองแบบนี้ฮะ เรียบร้อยนะครับ ระบบสุริยะพังเรียบร้อยแล้วเอาละครับท่านผู้ชมครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นต่อไปนี้นะครับเป็นเพียงแค่เกมเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับ และถ้าเกิดใครอยากจะให้ผมทำอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กมันมากๆด้วยครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่แฮชแท็กมากๆผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีจ้า